สินค้าพวกนี้คุณต้องซื้อกับผู้ขายรายเดียวเท่านั้น ไม่สามารถ split หรือ balance ได้เลย สินค้าที่มันสเปคซับซ้อน มีขั้นตอนการผลิต มีการออกแบบนาน ครูยกตัวอย่าง เช่นระบบโปรแกรมเนี่ยเห็นชัดเลย คุณจะมาใช้ SAP แล้วพอมา maintain คุณจะใช้ Mango ใช้อะไรก็ว่าไป มันไม่ได้ คุณต้องใช้อันเดียวไปตลอดจนกว่าจะจบ จนกว่าจะปิดตัว หรือจนกว่าจะไม่ใช้โปรแกรมนี้เลย คุณต้องเลือกแค่ผู้ขายรายเดียว ถ้าคุณอยากจะดูว่ามันเสียเปรียบได้เปรียบยังไง คือคุณก็ต้องเริ่มต้นตอนที่ compare ตอนเทียบตรงนั้นแหละ คุณต้องเทียบมาให้ชัด เสร็จแล้วคุณเลือกตอนระหว่างที่คุณทำไปทำไป คุณก็ยังคงต้องใช้เขา เพราะมันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะถ้าเปลี่ยนปุ๊บคุณรวนแน่นอน แล้วไอ้สินค้าพวกนี้คุณก็ต้องมาดูด้วยนะ ถ้าเป็นแนวบริหารคุณเป็นผู้จัดการก็ต้องมาดูด้วยสินค้าตัวนี้มันอยู่ใน bottleneck ใช่ไหม มันมีผลกระทบกับบริษัทสูงใช่ไหม แต่ยอดซื้อมันต่ำถ้าเทียบกับการผลิตยอดซื้อมันนิดเดียว เนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่า เฮ้ย สินค้าตัวนี้มันอยู่ในกลุ่มนี้ อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วกลยุทธ์คุณจะใช้ยังไง อันนี้คุณเข้าไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการผู้บริหารอยู่คอร์สนั้นมันเหมาะกับคุณ เพราะครูทำมาสำหรับผู้จัดการเลย คุณจะรู้แนวบริหารในสินค้าที่คุณซื้อ มันใช้ได้กับทุกธุรกิจนะ เนี่ย สินค้าพวกนี้คุณต้องมีผู้ขายแค่รายเดียวเท่านั้น แต่มันก็ไม่จำเป็นนะว่าคุณจะมีชื่อเขาคนเดียวในบริษัท คุณอาจจะหาเจ้าอื่นสำรองไว้เหมือนอย่างที่ครูบอกตอนแรก คุณมีเปรียบเทียบและคุณก็อาจจะเทียบ สามสี่ เจ้า คุณก็มีชื่อเขาไว้อยู่แล้วตรงนั้น คุณมีชื่ออยู่ในบริษัท คุณมีชื่ออยู่ในแผนกจัดซื้อได้ว่าเอ้ยซัพพลายเออร์พวกนี้มันเกี่ยวกับระบบโปรแกรมนะ คุณมีชื่อได้ แต่การซื้อคุณเลือกซื้อแค่อันเดียว สินค้าอื่นก็เช่นกัน ถ้ามันมีการซับซ้อนออกแบบกันนาน ใช้เวลาการผลิตพวกนี้มันควรจะซื้อแค่รายเดียว เพราะว่าถ้าหลายรายมาแทรกแซงอ่ะ ครูบอกเลยผลเสียมากกว่าผลดี อันนี้คุณต้องวิเคราะห์เนาะ คนเป็นผู้บริหารผู้จัดการต้องวิเคราะห์ตัวสินค้าของบริษัทออกมาทั้งหมดนะว่าสินค้าของตัวเองมีผลกระทบกับบริษัทแบบไหน มันซื้อเยอะซื้อน้อยยังไง เรื่องนี้มันลึกซึ้งมันต้องสอนกันนานเหมือนอย่างที่ครูบอกคุณต้องเข้าไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างคุณจะโลกสว่างในการบริหารงานจัดซื้อเลย ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะอย่าหยุดการเรียนรู้เพราะสิ่งนี้มันทำให้คุณเติบโตจริงๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ